สวัสดีนะ้องเพื่อนพี่น้องตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเลยเนาะบ่อสสอนกับสาวไร่แล้วก็หลานแล้วก็นได้เมาง้อกินน้ำนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้ปลูกเลยเนาะง้เพิ่นกะชีเลี้ยงหลายอยู่เนาะทุกคนกะชีมีง้อบ่อสสอนเนี่ยแล้วก็บง้ออันพ่นเนี่ยเนาะเต็่มเลยเนาะบ่อสสอนกน็ได้เอาเชียวง้อกินน้ำกันแนละ้วทุกคนเอาง้เอเข้าไปว่าเนี่ยน,นั่นคือไปพุ่น เดี๋ยวเ่าจีบไม่ง่วงกันเด้อเอาเนาะไปเด้อเสือยนนนะกยำขามไปหน้าเพิ่นเนาะทุกคนทำเป็นง่วงขามไปหน้าเพิ่นแล้วมันทีลงกล้าแล้วเพิน่นทีย่าผิ่นพันนาทุกคนเนาะเพราะว่านอนยามผูกเลยเนาะว่าซ้อนกระชีบไปรัดง่วงมากนเนาะช่วงนี้ลมกะแห้งๆนะเนาะแดดกะพอด,ดีกับรนะ่างห่อนเนาะคายแน็แต่ว่ามีลมเนาะทุกคนเนาะ งัวปอนกไปพูดเลยเนาะเพราะว่าไปกะบ้านกล้าพูดเลยเนาะปอนกะสีไปหลัดงัวคืนมากกว่าเนาะตัวใดมันไปกะสีปลูกไว้เนะ mm hmm. ววาะหัวยามหน้านี่มันไปแล้วมันชี้าเนาะทุกคนพอไปกะบ, mm hmm. บางคนก็สีดำหน้าเลยเนาะปอนกะสีปลูกไว้เลยเนาะ กะแถวนี้กะปีนี้นเนาะเพื่องกะบบเวณหนาแถวนี้น<ม>เนาะเฟื้นที่กะบจีก่วงนิดจังหน่อยนะทุกคนเว่าขึ้นเนี่ยบ่ไปทั้งหดายนะบ่คขึ้นบอ่อันนี้กะงัวเบาสอนเลยเนาะงัวทึบขึ้นบุ พูกแถ่นั้นแล้วฮอ,อนคักเนาะไปพี่น้องบรรยากาศก็ได้ฮอนคักฮอนเอนะหน่เนาะฮอนอบอนะ้าวเนาะกี้ยังมีลมเลยลมก็เริ่มโบยจากนี้เดนะี๋ยวนาะพอว่าปุ๊บก็มาปับ๊บเนะลยนาะลมก็ได้ ่อสอนกาเชียวงัวกินน้ำแล้วกันฮะนนพวกเธอนั้นแล้วเพราะว่าแก่งัวกี้ก็ให้ลานเข้าเนาะเอางัวกินน้ำก็ได้่อสอนกาชิมลัดงัวงเพราะยันงัวตัวนี้ไปเนาะถ้าข้ามหน้าเพื่อนกาชิยากเนาะทุกคนเนาะ ไปแล้วงวัวเถิกก็ได้บอสอนกระชาบ่อนผูกง้อกันนะทุกคนง้อเถิกก็คือทีอได้ผูกเลยล่ะบัดเพราะว่ามัน <c oughs> ไปกวนง้อเพิ่นนะทุกคนเนาะถ้าบบผูกมันก็สีแบบวนะ่าเดี๋ยวเสือกง้อเพิดยิ่งขาดเนะาะบอสอนก็ต้องไปหาผูกกันนะทุกคน บะซอนกะจิฝูงอุ้งเถึก,กไว้ก่อนบะซอนกะจิปิดหน้ากันนะทุกคนแบบว่าอากาศมันฮ้อนเนาะฮ้อน,นออกบ้างมีลมอยู่แต่ว่าฮ้อนโอ้ยบ,สสบนนะซอนกะจิฝูงง้ากันเนาะง้อแต่นี้เพิ่นก็ฝูกลายอยูนะ่เนาะเพิ่นก็ฝูกไว้นะทุกคนบะซอนกะจิมาหาฝูกไว้ตรงนี้นะ นอนเนาะกวนตอนยิงเที่ยงประมาณชิพสองโมงตานี่แหละเนาะมาสอนกระชได้ฟูกไว้แล้วเนาะมาเถิกก็ได้ถ้ามาฟูกก็สิกวนง้อเพิ่นบัดเพิ่นก็สิมาเว้าอีกเนาะเดี๋ยวเช็ดเชือกงเพิ่นขาดเนาตัวได้ไปแล้วมาฝูไว้ทั้ง เอามาฝูกไว้ก่อนยังมีแตล่าไงมาเต่วนงัวฝนเนี่นะงัวเติต่์กก็มีแต่จะเห็นงัวแม่ก็าจะไปแล้วเนาะทุกคนสิ่ปลูกไว้ผมนี่แลหละเนาะ ตัวนี้ใหญ่เลยนะ,ะนนทุกคนจะถูกไวจะเหนียน,นะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเลยเนาะพอดีวาาด่าวันงามเปิดขึ้นกินข้าวกินน้ำนะทุกคนแต่ว่าถ้าโป้โฟกไว้ก็มันก็จะขึ้นแต่ว่ากินกากินยามเปิดเนานะเพราะว่าช่วงเวลาเปิดพักผ่อนนะทุกคนเนาะ ง,งูเถืกกรชิซนนอันีูโซนนอุเจ้าถกพอโซนนอนบุเจ้างานนเาถกกะไรอะไรตัวไไปเป็นเอามาผูกเนาะมผูกตันูกตละผูกบนแล้วเอามาตัวไดไปเป็นนะเนะพราะว่ายตัวไหนเพิ่นกินข่านะ เพื่นกินข้าวแล้วเวลาเพิ่นพักผ่อนแล้วมันชีขึ้นไปหน้าเพิ่นนะจะไหนเพิ่นชี้ <ś c oughs> จะไหนเพิ่นชีปล่อยอีกได้อะฮะงัวอต่ได้ไปแล้วฝูกไว้ก่อนเอาคอยมาแก้ตอนช่วงแรงๆก็ได้ไปฝูงชนนั่นก็ได้หไหมมีมีเพิ่อนฝูงว่างัวชนอ่ะชนอ่ะเพิ่อนฝูกงัวบอวยฝูงเอาจืดด้อ มาพี icana, ่ตัวไดตัวไดพาไปเนาะมาพี่เลยมาฝูกแถวนี้เลยเนาะพี่น้องเผื่อีะได้ขึ้นเทียงก็ต้องหาฝูกงัวฝูกยางไว้ก่อนเนาะเพราะว่ายันยันมันไปเนี่ยเนาะ ลานสามคนคือเก่าเนาะมันอีก็ได้มาเอางวัวกินน้ำตอนเที่ยงเนาะสมัยเพิ่นก็ได้ขึ้นก่อนเนาะทุกคนให้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าเนาะบาซอนชาวไร่เลยครับอีกเป่าไทยเนาะมันนี่สีได,ด้มาหมัดงัวไปก่อนอช่วงอาไปบ่ายเพื่้วจังสีแปลว่าให้เพิ่นมาปล่อย,อยเนาะ รอะว่ายำเรียกยำงานกันสิประมาณนี้เนาะทุกคนแม่ว่าที่ปลูกไว้์แบบนี้เนาะปลูกไว้แล้วก็หาขึ้นกินข่าวกินน้ำเลาะบน่น,บนสีผักผ่อนเนาะพักผ่อนจังหน่อยก็คำจังหน่อยก็ได้ลงเยอกเนาะทุกคน นั่นถ้าประสกไว้ก็ง่วก็จะไปในง่วงฝตัวได้ผ้าไปนะ ฮะยยมาดำให้ใส่มันพาไปบ่าตัวนี้ฮะตัวนหบป้ามันปล่อยมันปล่อยมันพาไปใส่เอออย่ามันแค่นียมันจะพาลงพ, <า S 1> าพาุ่นลงใส่ ต้องฝืนอะดึงฝูกไว้ใน่ใส่ก็มาแล้วฝ่นไหลมาน่ะยันง้วลงเขาฝ่นหมอกง้อง้อเจ้าบ้นฮะง้เจ้าบ้านทังงวไฟสัตวเออ เขาก็จะฝูเขาก็จะูกไว้ก่อนแลเพราะว่าตอนเที่ยงเลยร้องมันซนึงงวนมาจากซนกับโซนกินี่าจากซนนอกเลยี่ปล่อยเพราะปล่อยเพรยัมันไปโซนเาได้งวนเลยเดาดอกมัน มันอิ่มแล้วปล่อยเลยฮอตเพนแหละตอนบ่ายจากมาปล่อยมันอย่ามันเอาผูกไว้ก่อนเจ้านี่มันจีไปพอผูกงูมันเบิดแล้วมันเสียนั่นดิงูแต่นี้แหละงูเถิกมันจีไปหามันสีไปหางูอ่าหาตัวนั้นตัวนี้แหละหาแด้วงูตัวไหน ทุกคนเมื่อเทิกบาสอนมีหมัเดเราว่าจะเป็นนี่จะทนเลยนะทุกคนเข้าวกระตู้เลยเพิ่งขนฟ้ากันตอนนี้ตอนนี้บาร์สันกาเสีได้กลับไปนะทุกคนม้วกระปูกแล้วเ,เนาะตัวไายผ้าไปบาร์สันกาได้ผูกไว้แล้วเนาะบาร์สันกับลานก็ได้ผูกไวเ้เบิดเลยนะทุกคนตอนนี้บาร์สันกา สิขึ้นหากินข้าวแล้วเนาะบ่ะนี้บ่ฮู้ว่าะสามาเฮ็ดกินแล้วหรือ,อยังเนาะบอสอนกมะมื้อนี้บอสอนกะสิลาประจกักษ์เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บอสอนนี้คลิปเนี้ยไหมให้เบิ่งอีกเนาะมาฮอดนี้บอสอนกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ Somebody.